สวัสดีครับวันนี้มาลองดู ปืน mp15 22 นะครับ ยิงระยะ 200 เมตรครับ มาสนามที่สเตลล่า ครับ ระยะ 200 เมตร เป้าแดงขีดขาว
โอ้โหได้อยู่ เอาเลย
เอาละ
เชื่อว่าจะ
โดนครับ 200 เมตร
แจ๋ว